ครับผมตอนนี้เรามาดูกวนสุดท้ายขอดูสกอร์หน่อยครับผมสำหรับกวนที่ห้านะฮะ
โอ้ สปอร์มันเนี่ย
อ่าสกอร์อยู่ไหนเอ่ยกวนที่ห้าครับ
ดีๆนะหัวหน้า
ตอนนี้ครับ คะแนนที่ทำมาเป็นอันดับหนึ่ง ว้าว ยี่นะ
ที่สาม
ยี่สิบสามคะแนนกมลป่ากล้วยอันดับหนึ่งนะครับอันดับสอง
อันดับสองกล้วย
ตรีศักดิ์ยี่สิบสอง
ไม่ใช่
มันก็แล้วนี่คะแนน
ไม่ใช่ศีรษะอันดับหนึ่งที่สาม
คะแนนใครรวม
ใส่พิษอ่ะ
อ๋อเขียนผิด
เออให้จดพิษคะแนนด้วย
อ่า อ่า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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่ได้จดนะ
เดี๋ยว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 
ไอ้ยะ
อ่า ปหลวงไม่ได้จดนะ
เอาชื่อชับดีนะไอ้ยะ
อื
อ่า
มสาวสองนะครับ
ลดแต้มตัวเก่าเนาะประธาน
แต้มตัวเก่าที่เปิดก็เออยินดีขนาดละเนาะ
โอเคครับอ่าเอาใหม่นะครับเอาใหม่
ไม่ได้
ตอนนี้สิบ สิบเกตผ่านมาในรอบที่สองนะครับยี่สิบสามแต้มตรีศักดิ์เชียงแสน อันดับสองยี่สิบสองคะแนนหลวงกมลจากปากกล้วย อันดับที่สาม เทียมน้องเล็งซ้ายนะฮะ
ไม่ใช่เออไม่ใช่เดี๋ยวใช่
แล้วก็ แปดคะแนนป่าตึงน้อยแล้วก็ ปางปุระสี่คะแนนครับนันทนา โอ้โห นี่ฮะ
เก่งมากเก่งมาก
เรา อ่า โอเคครับเริ่มได้ครับสนามที่สิบเอ็ด สวยครับ อ่าต่อไปครับ
เอาจะกอไป
เอ้ย สามคนยังอยู่ในสนามครับสามคนยังอยู่ในสนามครับ
เต็มแต้ม
โอ้ สละสิทธิ์ไปหนึ่งนะฮะ อ่าครับตอนนี้ครับ ต้องทำเพื่อเป็น top five ให้ได้นะฮะ เรายังไม่รู้ว่า top five ห้าอันดับแรกคะแนนจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ได้ไปอีกหนึ่งแต้มครับ
เข้าไปเลย มาหน่อยมาหน่อยเดี๋ยว
อื
อ๋อ
ม ถ้าน้อยได้หนึ่งแต้มไหม เอาโอ้ยไม่ได้ครับ
โอ้ครับ
เอาครับ เชียงแสน สวยครับ
หนึ่งแต้ม แล้วสี่
อืม
เออได้แล้วศูนย์
ยิงไม่ได้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมขอเซ็ตกล้องแป๊บหนึ่ง ยิงยาว โอเค อ่ะสนามสุดท้าย ตอนนี้ สนามสุดท้ายสำหรับกวนสุดท้ายแล้วนะฮะ เชียงแสนนำอยู่นะฮะ รู้สึกว่ากวนก่อนหน้านี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเชียงแสนหรือป่ากล้วยนำนะ จำไม่ได้เหมือนกันนะ สูสีครับระหว่างเชียงแสนกับป่ากล้วย สวยงามมากครับอือหือ อ่าคนที่สามครับ โอ้ ยังได้อยู่ครับ คนที่สี่ครับ น้องเล็งทราย เอาละครับต่อไปครับปางปูเลาะครับ แหวกเข้าไปแล้วโอ้โห
ขอบคุณครับ
<laughs> มาดูช็อตสวยๆกันนะฮะ ปิดท้าย ป่ากล้วยครับ ยังได้หนึ่งแต้มอยู่ครับ ต่อไปครับ
พลาดพลาด
สำหรับ การแข่งขัน รอบนี้เราจะรู้ผลประเภททีมนะฮะแล้วก็ top five จะแข่งกันอีกสิบสองสนามเพื่อชิง อันดับหนึ่งของประเภทบุคคลนะฮะ จบการแข่งขันประเภทบุคคลแล้ว ก็คือ ปิดแมตช์นี้แล้วนะฮะและมีแมตช์พิเศษหลังจากนี้คงไม่ได้บันทึกคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะเป็นการลงทำการแข่งขัน เปิดหมวกแชมป์ครับ ที่ไม่สามารถบันทึก คลิปวิดีโอให้ได้ก็เป็นเพราะว่า G-Folk จะลงแข่งด้วยนะฮะ เยี่ยมมากครับ ช็อตนี้ เดี๋ยวผมจะได้เจอยอดฝีมือทั้งสองท่านนี้ระหว่าง ประธานติศักดิ์เชียงแสนกับ พลวงกมลป่ากล้วยครับผมท้าดวลเลยนะฮะเปิดหมวกแชมป์ครับ
เออมาหน่อย ถ้าเข้าอันนี้เข้าแท่งมาแล้ว
เราจะ มีรางวัลลูกวุดบอล สั่งทำพิเศษ
เยี่ยม
ให้กับผู้ที่ชนะในการแข่งขันกับ G-Folk ด้วยนะฮะ ห้าท่านเท่านั้นที่จะมา ทำการแข่งขันกวนสุดท้ายอู้ หมดหรือยังครับ โอเคมาสรุปคะแนนหน่อยครับ อ่า
สักยี่สิบหก
เอาปหลวงครับเลี้ยงอันดับหนึ่งมาเลยไข่หนึ่งสองสามครับ อันดับหนึ่งใครเอ่ย
อันดับหนึ่งจีศักดิ์ เชียงแสน อันดับสอง
คะแนน คะแนนคิดเท่าไหร่ครับเอาบอกคะแนน
คะแนนยี่สิบหก
อู้ยี่สิบหก
อันดับสอง ปากกล้วยยี่สิบสี่
ป่ากล้วยยี่สิบสี่
ประมล อันดับสี่เท่ากันและอันดับสามเท่ากันสองคน มี พ่อน้อยเก้าแต้มจากปัตตึง
ครับ
และ ปัเทียม จากหนองเดงทรายเก้าแต้ม
อ่าครับ
ครับแล้วก็คนสุดท้ายนันนา ปางปุเลาะห้าแต้ม
ครับทีนี้มีกรณีศึกษาครับถ้ามี
แต้มเท่ากัน
คนแต้มเท่ากันจะต้องตัดสินให้เกิดลำดับให้ได้ตอนนี้มีอันดับหนึ่ง สองไม่มีปัญหา สามกับสี่เท่ากันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องหาคนได้อันดับสามกับอันดับสี่ตอนแรกกติกาของเราจะมีการ
เออสามสี่
shooting ผัดกันคนละลูก ตอนนี้ มีสมาชิกหลายคนแนะนำมาว่าขอเปลี่ยนเป็น shooting ห้าลูก ใครยิงได้มากที่สุด ชนะได้อันดับสาม เพราะฉะนั้นขอยืมลูกฟุตบอลของทุกท่านมาตั้ง shooting กันนะครับ อันนั้นก้วนที่ห้าแหละเอ้นี่หมด
หมดละ
หมดแล้วนะโอเค
เอา
ในระยะสามเมตรครับ
แล้วแต่ระยะเอา
สามเมตรครับอ่า เราจะเปลี่ยนการ
เอาเอาน้อยเอา
ตัดสินอันดับกันนะฮะใครที่อันดับเท่ากันจะต้องมา shooting ห้าลูก
คนละห้าลูกคนใดจีได้เข้าเยอะที่สุด
ใครตีเข้าเยอะที่สุดก็ได้อันดับที่ดีกว่านะฮะ
อ่าสามเมตรไปก่อน
อ่าระยะประมาณอันนี้ประมาณกี่เมตรครับ สามเมตรครับอ่าเรากำหนดสามเมตรเลย อ่านี่ครับก็เป็นกรณีศึกษานะครับสำหรับ คนแต้มเท่าเพื่อให้เกิดอันดับ ลูกที่หนึ่งไม่เข้า ระหว่าง หนองลิงทรายกับปาตึง สองไม่เข้าครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
สามไม่เข้าครับ สี่ไม่เข้า ห้าโอ้โหน้ำหนักมันไปทางนู้นหมดนะอ่าต่อไปครับมาดูครับ ป่าตึงครับ
ให้ป้าน้อยป้าน้อยตี ถ้าป้าน้อยตีเข้าหนึ่งลูกชนะอยู่แล้ว
อ่าอย่างน้อยต้องเข้าหนึ่งลูกนะฮะ
ถ้าหนึ่งลูกชนะเลย
แต่ถึงว่าลูกที่หนึ่งเข้าก็ต้องตีให้ครบห้านะฮะ จะได้โชว์ฝีมือหน่อยเข้าห้าลูกไปเลย <laughs> เอาละครับนี่คือการตัดสินอันดับ หากมีแต้มเท่าต้องเคลียร์ให้จบในก๊วนนะฮะ เพราะมีผลเกี่ยวกับคะแนนเก็บ ไอ้ยาเก็บให้หน่อยครับ อายูฟ่าอ่าไปยืนรอเก็บหน่อยครับถ้าไม่เข้านะครับ น้องยูฟ่ามาด้วยนะฮะปางกุเลาะเราโอ้โหเก็บลูก นั่นแหละครับ เอาแล้วมีอันดับเกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้ทำสถิติครับเข้าหนึ่งลูกเข้าสองลูก โอเค เราได้อันดับที่สามแล้วเยี่ยมมากครับจับมือเลยครับผมโอ้โห อ่า พอเข้าใจนะครับเนาะอ่าโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราไป ดูสกอร์ไปส่งสกอร์ที่นู่นเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ถือว่าทั้งห้ากวนเสร็จเรียบร้อยแล้วและเดี๋ยวเราไป สรุปคะแนนกันแล้วก็ทีมไหนจะได้อันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็เดี๋ยวไปดูในคลิปหน้าครับแล้วก็ top five จะเป็นใคร แล้วก็หลังจากนั้น top five ใครจะได้ number one ในประเภทบุคคลก็อย่าลืมคอยติดตามกันในคลิปหน้าครับอีกสิบสองสนาม สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
ยังไม่หนำใจ
ยังไม่หนำใจ
แม่น
ไม่เมื่อกี้ได้ยินว่าอย่างก็ตีบักกล้าเล่นเพราะอย่างก็ ที่ที่บอกว่าไม่ไม่กล้าเล่นฟุตบอล G-Folk Woodball เพราะอะไรนะเมื่อกี้
เพราะว่าเราฟังมาไม่ครบ เขามาบอกให้เราว่า
อ๋อ
อ่าสิบสิบสองเกต แค่เริ่มสตาร์ทใครตีออก ศูนย์เลยไม่ได้เล่นอีกเลย
อ๋อ
เออแล้วเขาไม่ได้บอกว่าเฉพาะเกตไง
อ๋อ
เออเสร็จแล้วแม่มาตีวันเมื่อวานเนี่ยติดใจเลย
อ่าติดใจ
สิบเลย <laughs> เยี่ยมเลยวันนี้มาครั้งที่สองอ่ะครั้งที่สองในชีวิตนะ
<laughs> โอเค ครับ อ่าผมรู้แล้วว่าคนตีบอกนั้นมามาจากไหน อาจจะไปเคยเล่นเกมที่ผมอันฮือชิงเสื้อ
เหรอ
อ่าถ้าไข่ตีออกกะฮือพักไปเลยเพราะว่าคนที่เหลือเจ็ดแปดคนฮือเล่นต่อจนจบแล้วเหลือคนสุดท้าย
เออ
ก็เลยมันคนละเกมกัน
มันมันก็เลยเป็นอย่างนั้นแล้วพูดต่อต่อไอ้เราว่าเฮ้ยไม่เอาวะ
อ่า อ่าแต่พอมาเล่นจริงอันนี้ชอบใช่ไหมครับ
ชอบ
โอเคครับ
ชอบแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ใช่ผมตกรอบผมเดี๋ยวพาครอบครัวไปเที่ยวก่อนนะ